ในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาปี หกสี่ ก็เป็นวันที่ทางพนักงานอัยการเนี่ยครับนัดลุงพลให้ไปพบนะฮะส่วนนัดให้ไปพบด้วยเรื่องอะไรเนี่ยครับอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะฮะเพียงแต่ว่าพอจะคาดเดาได้นะฮะก็คือนัดไปให้ไปพบเนี่ยถ้าหากว่าพนักงานอัยการเนี่ยครับยังไม่พร้อมนะครับก็อาจจะขอเลื่อนไปก่อนนะครับหรือว่าถ้าพนักงานอัยการพร้อมแล้วเนี่ยก็อาจจะพาลุงพลไปที่ศาลได้นะครับก็ถือว่าเป็นการสั่งฟ้องนะครับหรือว่าถ้าพนักงานอัยการดูแล้วอาจจะบอกลุงพลว่าสั่งไม่ฟ้องนะครับก็ส่งสำนวนกลับไปที่ทางตำรวจก็เป็นไปได้นะฮะทีนี้ครับลุงพลเนี่ยมีอยู่หลายคดีนะครับก็พวกคดีป่าไม้คดีนักข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่รู้ว่าวันนี้นะครับไปในคดีของอะไรนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยครับที่เราจะพอคาดเดากันได้นะฮะถ้าหากว่าพนักงานอัยการนะครับ นัดพบลุงพลแล้วนะฮะแล้วก็มีการนัดบอกว่าลุงพลไปเจอที่ศาลมุกดาหารเลยนะนะครับ ก็แสดงว่ามีการสั่งฟ้องนะฮะเพราะว่าถ้าสั่งไม่ฟ้องเนี่ยไม่ต้องไปศาลนะครับแต่ว่าถ้านัดไปศาลเนี่ยก็แสดงว่ามีการสั่งฟ้องซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าลุงพลเขาทำผิดนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้การที่จะตัดสินลุงพลได้ว่าผิดไม่ผิดเนี่ยจะต้องรอศาลตัดสินออกมาก่อนนะครับถึงจะบอกได้ว่าลุงพลผิดหรือไม่ผิดนะครับเพียงแต่การสั่งฟ้องเนี่ยแปลว่าคดีมันมีมูลนะครับคดีมีมูลปุ๊บก็หมายความว่า ลุงพลเนี่ยครับก็ต้องไปขึ้นศาลนะฮะไปไปว่ากันในศาลว่าจริงๆแล้วเนี่ยการกระทำของลุงพลเนี่ยเป็นความผิดหรือเปล่านะครับก็คงต้องรอในวันที่ศาลตัดสินส่วนนะครับถ้าวันนี้นะฮะถ้าสมมุติว่ามีการพาลุงพลไปที่ศาลเนี่ยครับถามว่ายังมีอะไรที่น่าตื่นเต้นไหมภายในวันนี้นะครับก็คงยังฮะเพราะว่าการที่ส่งฟ้องเนี่ยครับก็แปลว่าการส่งสำนวนไปให้ศาลนะครับพร้อมกับตัวลุงพลนะครับก็ต้องส่งไปให้ศาลด้วยก็เท่านั้นเองครับแต่ว่ายังไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นหรือว่าจะต้องติดคุกหรืออะไรหรอกนะครับผมนะฮะวันที่จะตื่นเต้นอีกทีที่เราต้องติดตามก็คือวันที่ศาลตัดสินนะครับผมวันสืบพยานก็ยังไม่มีอะไรเพราะว่าเป็นการสืบพยานว่าใครถูกใครผิดนะครับเป็นการดูข้อเท็จจริงเท่านั้นนะฮะแต่ว่าวันที่ศาลตัดสินเนี่ยเราถึงจะรู้กันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการกระทำของลุงพลเนี่ยเป็นความผิดหรือเปล่านะครับผิดหรือไม่ผิดนะฮะแล้วก็ถ้าผิดจริงเนี่ยได้รับโทษอะไรบ้างนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีโทษจำคุกเนี่ยจะมีการรอลงอาญาหรือไม่รอลงอาญานะครับตรงนี้ค่อยไปลุ้นกันวันที่ลุงพลเขาตัดสินนะครับผมวันที่ศาลตัดสินลุงพลอีกทีนึงนะครับส่วนวันนี้ครับถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างที่ผมพูดนะฮะคือทางพนักงานอัยการส่งสำนวนแล้วก็ส่งตัวลุงพลไปให้ศาลเนี่ยนะครับก็เป็นการสั่งฟ้องนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่ากี่คดีนะครับแต่ก็คงมีการสั่งฟ้องแหละนะฮะเพราะว่าถ้าไม่สั่งฟ้องเนี่ยก็คงไม่ต้องไปศาลนะครับยังไงเราติดตามกันต่อไปนะครับถึงความคืบหน้าในคดีของลุงพลแต่ละคดีนะครับซึ่งเราก็ยังให้ความสนใจแล้วก็ติดตามกันอยู่ครับ